สวัสดีครับพบกันเป็นประจำนะครับสำหรับช่วงค่ำๆแบบนี้กับการแถลงข่าวสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ ของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นการแถลงข่าวประจำวันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นะครับโดยกับผมทรงยศ คำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นผู้แถลงข่าวในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มที่สถานการณ์กันเลยนะครับวันนี้ก็จะเห็นตัวเลขนะครับ392 รายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ ประจำวันนี้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะครับ ในส่วนของผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบทั้งหมดก็ยังคงเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่อยู่จำนวน383 รายด้วยกันแล้วก็เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดหรือว่ามีประวัติเดินทางไปต่างจังหวัดมานะครับ9รายด้วยกันทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในจังหวัดเชียงใหม่ของเราอยู่ที่ 27,782 ราย ในวันนี้ผู้ที่รักษาหายก็จำนวนเยอะทีเดียวนะครับ385 รายทำให้ยอดผู้ที่รักษาหายสะสมอยู่ที่ 15,592 รายด้วยกัน อยู่ระหว่างการคัดกรองแยกอาการนะครับ293 รายแล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 4,822 รายนะครับก็แยกเป็นทั้งโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลสนามนะครับแล้วก็ทั้ง CIHI แล้วก็ Hospital นะครับตามหน้าจอที่ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้ รับชมนะครับในส่วนของ ผู้ติดเชื้อนะครับถ้าแยกตามอาการก็จะเป็นกลุ่มสีเขียว 3,754 รายสีเหลือง 971 รายและก็สีแดง 97 รายนะครับวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 1 รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 75 รายด้วยกัน ไปดูข้อมูลของผู้เสียชีวิตกันนะครับก็จะเป็นชายไทยอายุ 51 ปีนะครับอายุไม่เยอะแต่ว่ามี โรคประจำตัวก็คือเบาหวานความดันโลหิตสูงไตวายและก็ตับแข็งนะครับประวัติความเสี่ยงก็เป็นการติดเชื้อจากการทำงานในพื้นที่ระบาดนะครับก็คือคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่นั่นเอง มีประวัติการได้รับวัคซีนเพียง1เข็มนะครับเป็นชิโนแวค1เข็มเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 โดยวันที่ 30 ตุลาคมนะครับเริ่มมีอาการเป็นไข้แล้วว่าวันที่ 3 พฤศจิกายนก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดนะครับก็พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดเข้ารับการรักษานะครับที่โรงพยาบาลเอกชน วันที่ 7 พฤศจิกายนมีอาการเหนื่อยมากขึ้นออกซิเจนในเลือดต่ำจึงได้รับการส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลลำพูนและต่อมาก็มีอาการปอดอักเสบรุนแรงไตวายและก็ได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแพทย์ให้การรักษาประคับประคองเรื่อยมานะครับจนกระทั่งวันที่ 9 พฤศจิกายนก็ระบบหายใจล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตลงในเวลา ตี 5:41 น.ครับขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตรายนี้ด้วยนะครับ ไปดูข้อมูลของการเฝ้าระวังโรคในจังหวัดเชียงใหม่กันในส่วนของการตรวจ ATK นะครับ Antigen Test Kit เพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการนะครับทั้งจังหวัดของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็อำเภอต่างๆนะครับเมื่อวานนี้เป็นข้อมูลของเมื่อวานนะครับตรวจไปทั้งหมด 4,452 รายพบผู้มีผลบวก 140 รายทุกรายก็ได้รับการติดตามนะครับแล้วก็นำเข้าไปรักษาในระบบของการรักษาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น HI หรือว่า CI ทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น ผู้ที่ตรวจ ATK นะครับไปดูผู้ที่ตรวจ RT-PCR กันนะครับเมื่อวานนี้ก็ตรวจไปทั้งหมด 3,236 รายพบผู้มีผลบวกนะครับ387 รายก็คิดเป็นร้อยละ 11.96 นะครับถือว่าลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามยังเป็นอัตราของการพบผู้ติดเชื้อที่สูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องลดลงมากกว่านี้ก็ขอฝากให้พี่น้องประชาชน ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับแล้วก็งดไปในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็ใช้มาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับไปดูข้อมูลจากศูนย์ ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะครับซึ่งเป็นจุดตรวจเฉพาะกิจของเรานะครับก็มีผู้ที่เดินทางเข้าไปขอรับการตรวจนะครับ363 รายพบผู้มีผลบวก77 รายคิดเป็นร้อยละ 21.21 นะครับก็ยังถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของการเฝ้าระวังโรคในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ก็ไปดูปัจจัยเสี่ยงกันก่อนนะ ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงนะครับก็จะเห็นว่ายังคงเป็นเช่นเดิมนะครับแนวโน้มเป็นเหมือนเดิมมาหลายวันแล้วนะครับก็คือเส้นสีแดงก็จะเป็นการสัมผัสในครอบครัวก็มาจากคลัสเตอร์ต่างๆที่เป็นการติดเชื้อในครอบครัวนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้เมื่อทราบแล้วว่าเพื่อนที่เราไปรับประทานอาหารร่วมกันหรือว่าได้ไปคุยกันนั้นเป็นผู้ติดเชื้อนะครับท่านถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงท่านต้องกักตัวอย่างเคร่งครัดนะครับงดการ สังสรรค์รับประทานอาหารหรือว่าพูดคุยกับคนในบ้านของท่านก่อนนะครับแล้วก็แยกตัวกักตัวให้ได้14วันแล้วก็เข้ารับการตรวจเมื่อมีอาการนะครับก็จะไม่ทำให้เกิดการแพร่กระจายในครอบครัวได้ในขณะนี้ก็มีหลายครอบครัวนะครับที่ไม่ปฏิบัติตามนี้ทำให้ ในครอบครัวของท่านกลายเป็นผู้ติดเชื้อมาได้นะครับทำให้กราฟเส้นสีแดงของเรามีแนวโน้มสูงดิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับในส่วนของการสัมผัสในครอบครัวนะครับแล้วก็การสัมผัสในสถานที่ทำงานก็อยู่ยังทรงๆตัวอยู่ในระดับกลางๆนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มลดลงละหัวเส้นของปลายเส้นของกราฟเนี่ยมีแนวโน้มลดลงชัดเจนนะครับส่วนผู้ที่สัมผัสจากพื้นที่ระบาดในต่างจังหวัดเส้นสีน้ำเงินนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับทำให้ภาพรวมปัจจัยเสี่ยงหลักของการติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับยังคงอยู่ที่การสัมผัสในครอบครัววันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยละ 30.4 นะครับอันดับที่2ก็เป็นการสัมผัสในชุมชนก็อยู่ที่ร้อยละ 25.2 และอันดับ3เป็นการสัมผัสในที่ทำงานร้อยละ 15.2 เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นข้อมูลของ ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ392 รายวันนี้เป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัด 383 รายด้วยกัน แยกเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับคลัสเตอร์ใหม่หรือว่าคลัสเตอร์ที่ยังมีการระบาดต่อเนื่องมีทั้งหมด 20 คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับหน้าจออาจจะขึ้นไม่ครบนะครับก็จะรวมผู้ติดเชื้อของคลัสเตอร์ใหม่แล้วก็คลัสเตอร์ที่มีการระบาดต่อเนื่อง 76 รายนะครับก็ประกอบไปด้วยคลัสเตอร์ของ ตลาดแม่โจ้บาซ่านะครับตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองเชียงใหม่วันนี้พบเพิ่ม 6 รายด้วยกันโรงงานเชียงรายฟู้ดนะครับตำบลแม่งอนอำเภอฝางพบใหม่เลยนะครับ6 รายด้วยกันโรงเรียนสันติสุขอำเภอดอยหล่อนี่ก็พบใหม่นะครับ6 ราย นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้พบเพิ่ม4 รายนะครับบริษัทลานาการเกษตรพบใหม่นะครับ4 รายด้วยกันบริษัท Indeed Creation นะครับพบเพิ่ม3 ราย วงหมูกระทะ52บ้านเลขที่52หมู่6ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงพบเพิ่ม3 รายนี่สำคัญเลยนะครับวงหมูกระทะเพราะว่าขณะที่รับประทานอาหารเราไม่ได้สวมหน้ากากกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารใกล้ชิดในช่วงนี้นะครับวงสังสรรค์ต่างๆปาร์ตี้เล็กๆต้องของดก่อนนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดการระบาดขึ้นได้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นคลัสเตอร์เล็กๆที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1-2 รายด้วยกัน ไปดูคลัสเตอร์เดิมนะครับที่อยู่ระหว่างการควบคุมโรคแล้วก็ มีการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในระหว่างการควบคุมโรคได้นะครับก็จะเป็นผู้ที่ ได้รับการกักตัวอยู่แล้วก็เข้ามารับการตรวจในครั้งที่2ครั้งที่3นะครับครั้งที่1อาจจะมีผลเป็นลบแต่ว่าจะต้องเข้าตรวจครั้งที่2ครั้งที่3นะครับแล้วก็การติดตามกลุ่มผู้สัมผัสที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับรวมทั้งมีการตรวจออกตรวจเชิงรุกในการค้นหาผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับวันนี้ก็มีคลัสเตอร์นี้อยู่ทั้งหมด70รายด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยคลัสเตอร์ของกลุ่มตลาดนะครับก็ไปที่คลัสเตอร์ของตลาดเมืองใหม่เลยนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เพิ่ม30รายด้วยกันทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่ อยู่ที่ 11,000 ขออภัยนะครับ 1,812 ราย ตลาดสามแยกสันทรายวันนี้พบเพิ่ม5รายนะครับตลาดประตูก้อม พบเพิ่ม3รายด้วยกันตลาดวโรรสตลาดสันปะข่อยตลาดเจริญเจริญพบเพิ่ม2รายนะครับตลาดประตูเชียงใหม่ตลาดต้นลำไยตลาดยางเนิงสารพีตลาดต้นพยอมและก็ตลาดช้างเผือกพบเพิ่มแห่งละ1รายครับส่วนแคมป์คนงานก่อสร้างและก็ชุมชนต่างด้าวก็ยังพบอีกหลายแห่งด้วยกันแล้วก็อีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ทำงานต่างๆนะครับหรือว่าหอพักต่างๆก็ยังพบเห็นได้เยอะอยู่นะครับตามหน้าจอที่ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศทูพายัพนะครับของมอพายัพนะครับแล้วก็บ้านธรรมปกรณ์โลตัสคำเที่ยงโรงงานปลาทูเจ๊เหมยป่าแดดนะครับโรงแรมเชียงใหม่ออคิดร้านจีรวรรณการเกษตรดอยหล่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องมีการควบคุมและป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดในกลุ่มของคลัสเตอร์นี้เพื่อให้ไม่ให้มีการเกิดการระบาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนผู้ติดเชื้อนะครับที่สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็ เยอะเช่นเดียวกันนะครับถึง115รายเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สัมผัสตรงนี้นะครับท่านเมื่อท่านรู้ตัวว่าเพื่อนของท่านหรือว่าคนที่ท่านไปพูดคุยมาหรือว่าเป็นเจ้านายหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานนะครับเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ท่านต้องกักตัวให้ได้อย่างเคร่งครัดนะครับถ้ากักตัวไม่ได้บ้านไม่เหมาะสมนะครับท่านก็ติดต่อไปที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าอสม.เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้นะครับเพื่อเข้ารับการกักตัวที่สถานกักตัวที่ทาง รัฐได้จัดไว้ให้นะครับก็จะทำให้เกิดการความปลอดภัยเพราะนั้นวันนี้115ท่านถ้าไม่กักตัวอย่างเคร่งครัดนะครับในอีกประมาณ 3-7 วันก็จะอาจจะทำให้คนในครอบครัวของท่านกลายเป็นผู้ติดเชื้อตามท่านไปได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอกำชับจริงๆเลยนะครับว่าต้องเคร่งครัดในการกักตัวส่วนการระบาดในครอบครัวนะครับก็เกิดจากการ ไม่เคร่งครัดในการกักตัวของผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับวันนี้ก็มีการติดเชื้อพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากอยู่นะครับกระจายไปหลายๆอำเภอด้วยกันโดยเฉพาะอำเภอที่อยู่ในโดยเฉพาะอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอที่อยู่รอบๆอำเภอเมืองนะครับ มีทั้งหมด 19 ครอบครัวด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับรวมผู้ติดเชื้อของกลุ่มนี้อยู่ที่ 48 ราย ส่วนผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรควันนี้ 82 รายด้วยกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝาก เตือนพี่น้องประชาชนด้วยนะครับเมื่อท่านตรวจพบ ว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดแล้วท่านต้องแจ้งไทม์ไลน์นะครับและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อทางทีมสอบสวนโรคนะครับเพื่อที่จะดำเนินการควบคุมและป้องกันโรคได้อย่างทันท่วงทีถ้าท่านปกปิดข้อมูลนะครับทำให้ข้อมูลของการสอบสวนโรคนะครับไม่ชัดเจนเหมือนทั้ง 82 ท่านนี้นะครับเราอาจจะทำให้เกิดการระบาดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ควบคุมได้ช้านะครับเราก็จะเดินหน้ากันต่อไปไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขอฝาก พี่น้องประชาชนได้รับทราบแล้วก็ให้ความร่วมมือกับทีมสอบสวนโรคด้วยนะครับส่วนผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับวันนี้มี9รายด้วยกันก็มาจากจันทบุรี3รายแม่ฮ่องสอน2รายเชียงรายเพชรบุรีและก็กรุงเทพมหานครอีก1รายนะครับส่วนอีก1รายอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับเพราะว่าเดินทางมาจากหลายจังหวัดไปหลายจังหวัดมานะครับ ไปดูข้อมูลของผู้ติดเชื้อรายอำเภอนะครับก็5อำเภอแรกนะครับที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุดในวันนี้ก็จะประกอบไปด้วยอำเภอเมืองนะครับ153รายอำเภอสันทราย64รายอำเภอสารภี38รายอำเภอแม่ริม21รายแล้วก็อำเภอฝาง19รายนะครับนี่ก็ทีมควบคุมโรคของแต่ละอำเภอก็ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับทั้งการค้นหาผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงการควบคุมและป้องกันโรคนะครับพื้นที่ไหนที่พบมีการระบาดจำนวนมากนะครับที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากก็จะต้องมีการสั่งเป็นพื้นที่ควบคุมการเข้าออกหรือว่าให้ดำเนินการปิดสถานที่ดังกล่าวนะครับเป็นเวลา14วันแล้วก็รวมทั้งจะมีการห้ามให้มีการไม่ให้มีการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นแนวทางในการป้องกันและควบคุมโรคนะครับไปดูข้อมูลของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดจังหวัดเชียงใหม่นะครับในขณะนี้เราฉีดวัคซีนกันได้มากพอสมควรแล้วเลยนะครับก็มากกว่า70%ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดถึงแค่นั้นนะครับภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้จังหวัดเชียงใหม่จะต้องเป็นจังหวัดที่ฉีดวัคซีน ให้ได้ 100% นะครับในขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการสนับสนุนวัคซีนนะครับเพื่อให้ฉีดประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ให้ได้ 100% นะครับเป็นจังหวัดที่2รองจากกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้มอบวัคซีนมาให้เรานะครับแล้วก็เราก็พร้อมที่จะเปิดเป็นจังหวัดที่ ให้เปิดการท่องเที่ยวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเข้ามารับการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับใน ส่วนของผู้ที่ฉีดไปแล้วนะครับขณะนี้เราฉีดไปทั้งหมด 1,250,000 กับ 40 รายนะครับคิดเป็นร้อยละ 72.28 ของประชากรจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับผู้สูงอายุขณะนี้ฉีดไปแล้วร้อยละ 70.28 วันนี้เป็น ข้อมูลที่ดีเลยนะครับว่าผู้สูงอายุของเรานะครับซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงที่จะถ้าติดเชื้อแล้วก็จะทำให้เกิดอาการป่วยรุนแรงขึ้นแล้วก็เสียชีวิตวันนี้ผู้สูงอายุของเราได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า70%นะครับเป็นวันแรกที่ขึ้น70%เพราะนั้นขอเชิญชวนนะครับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับที่เป็นปู่ย่าตายายของเราลูกหลานพาเข้ามารับการฉีดวัคซีนให้ได้ครบ 100% นะครับเพื่อ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยของเราจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับขอเชิญชวนนะครับ ไปดูข้อมูลของ7กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับในวันนี้ผู้เสียชีวิตก็อายุไม่มากนะครับแต่ว่าเป็นผู้ป่วยใน7กลุ่มโรคเรื้อรังนี้นะครับก็เป็นกลุ่มเสี่ยงอันหนึ่งนะอย่างหนึ่งนะครับที่จะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนโดยเร็วนะครับวันนี้เราฉีดวัคซีนของกลุ่มผู้ป่วย7กลุ่มโรคเรื้อรังไปแล้ว 99.55% นะครับถือว่าสูงทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับให้รีบเข้ามาฉีดกัน ไปดูข้อมูลของประชากรนะครับที่มีอายุ 18-59 ปีฉีดไปแล้ว 102.12 นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมถึงฉีดได้มากกว่าประชากรที่มีอยู่ในฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของจังหวัดเชียงใหม่ เรารวมทั้ง ข้อมูลของกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับที่ไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่รวมทั้งผู้ที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดของเราแต่ว่าเข้ามาอาศัยหรือว่าทำงานนะครับในจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าเข้ามาเป็นการชั่วคราวนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็การฉีดวัคซีนก็จะฉีดให้กับบุคลากรหรือว่าบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะนับรวมไปเป็นเข็มที่1นะครับแต่ว่าอีกสักประมาณ 2-3 วันเราก็จะแยกข้อมูลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ทั้งหมดนะครับไปดูข้อมูลของนักเรียนนะครับอายุ 12-18 ปีขณะนี้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับก็ฉีด มีผู้ที่มีความประสงค์จะเข้ารับการฉีดเพียง 94,747 รายนะครับยังเหลืออยู่อีกประมาณ 40,000 กว่ารายที่ยังไม่มีความประสงค์จะเข้ารับการฉีดนะครับเพราะนั้นก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนนะครับกลุ่มนี้แล้วก็ ผู้ปกครองด้วยนะครับว่าวัคซีนที่ฉีดเป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับทุกนักเรียนที่ฉีดแล้วไม่มีใครที่มี อาการหลังการฉีดรุนแรงนะครับมีความปลอดภัยสูงเพราะฉะนั้นการที่จะเปิดโรงเรียนได้นะครับนักเรียนจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบ 100% รวมทั้งคุณครูและบุคลากรที่ปฏิบัติงานในโรงเรียนด้วยต้องฉีดให้ได้ 100% นะครับเพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปีเข้ามาขอรับการฉีดวัคซีนได้นะครับขณะนี้ก็ฉีดไปแล้วนะครับ 73.10% ของนักเรียนที่มีความประสงค์จะฉีด 94,700 กว่ารายนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของวัคซีนของเรานะครับไปดูแคมเปญของการฉีดนะครับในขณะนี้ เพื่อที่จะให้เรานะครับจังหวัดเชียงใหม่ของเราฉีดวัคซีนให้ได้ 100% ใน วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับเรามีแคมเปญนะครับที่จะเชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชน Walk in เข้าไปฉีดได้นะครับโดยจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะเปิดให้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 เป็นแอสตราเซเนกานะครับเข็มที่ 2 เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับซึ่งก็ฉีดกันห่างกัน 4-12 สัปดาห์นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มีกรณีจำเป็นจะฉีดเป็นแอสตราเซเนกาในเข็มที่ 2 ก็ได้นะครับให้แจ้งกับที่ศูนย์ฉีดไป โดยจะให้ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 มาก่อนสามารถ walk in เข้าไปฉีดได้ที่ศูนย์ฉีดประจำอำเภอทุกอำเภอนะครับ รวมทั้งในเขตอำเภอเมืองนะครับท่านสามารถเข้าไปฉีดได้ตามศูนย์ฉีดที่ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยศูนย์ฉีดห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่านะครับก็จะฉีดได้วันละ 2,500 คนนะครับศูนย์ฉีดโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็จะให้บริการที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับฉีดได้วันละ 2,500 คนนะครับอันนี้ฉีดทุกวันนะครับส่วนศูนย์ฉีดศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติฉีดได้วันละ 2,500 คนนะครับในตามแคมเปญนี้ก็จะเหลือเฉพาะวันที่ วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับนี่ก็ walk in เข้าไปได้เลยนะครับศูนย์ฉีดโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับฉีดได้วันละ 500 คนนะครับก็จะเหลือเฉพาะวันที่ 12 พฤศจิกายนวันเดียวนะครับได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึงบ่าย 2 โมงศูนย์ฉีดโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่นะครับฉีดได้วันละ 500 คนนะครับก็จะเหลือเฉพาะวันที่ 11 และก็วันที่ 12 พฤศจิกายนนะครับได้ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 จนถึง 4 โมงครึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นศูนย์ฉีดโรงพยาบาลแม่และเด็กนะครับฉีดวัดได้วันละ 500 คนนะครับเฉพาะวันที่ 11 และก็วันที่ 12 ฉีดได้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับนี่ก็ขอประกาศนะครับท่านสามารถถ่ายภาพหน้าจอหรือว่า จดบันทึกไว้ก็ได้นะครับว่าเรามีให้บริการที่ไหนบ้างวันไหนบ้างนะครับและถ้าหากท่านสงสัยนะครับหรือว่ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ call center โควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ตามหมายเลขที่แสดงที่ในอินโฟกราฟิกประชาสัมพันธ์ที่ตรงหน้าจอนี้นะครับท่านก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามได้มีหลายหมายเลขด้วยกันนะครับสุดท้ายเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของเทศกาลงานบุญนะครับเป็นการทอดกฐินต่างๆกรมควบคุมโรคก็ได้ออกนะครับแนวทางในการปฏิบัตินะครับทอดกฐินให้ปลอดภัยนะครับภายใต้สถานการณ์โรคโควิด -19 นะครับก็ในส่วนของวัดนะครับที่จะมีการทำบุญทอดกฐินจะต้องมีการจัดให้มีจุดลงทะเบียนคัดกรองนะครับแล้วก็ตรวจวัดไข้ด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือพระภิกษุสงฆ์จะต้องทุกรูปนะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับข้อที่3ต้องจัดให้มีอ่างล้างมือสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจลนะครับสำหรับเพื่อที่จะให้ผู้ที่เข้าร่วมงานบุญทอดกฐินได้ล้างมือกันนะครับ ข้อที่4นะครับได้มีให้ต้องมีการเตรียมโต๊ะสำหรับวางชุดกฐินนะครับเครื่องกฐินแยกออกมานะครับแล้วก็มีการกำหนดจุดที่นั่งนะครับสำหรับผู้เข้าร่วมงานให้ห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตรนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือภายในงานนะครับบ่อยๆนะครับบ่อยครั้งก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะกระตุ้นให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการป้องกันโรคนะครับแล้วก็ต่อไปก็ต้องมีการจัดปิ่นโตนะครับสำหรับมื้อเพล นะครับให้กับพระภิกษุสงฆ์รูปละ1ชุดนะครับไม่อนุญาตให้รับประทานหรือว่าฉันเพลร่วมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยนะครับหากมีการจัดโรงทานนะครับผู้ประกอบการจะต้องสวมหมวกคลุมผมผ้ากันเปื้อนหน้ากากแล้วก็ถุงมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรงทานต่างๆและที่สำคัญนะครับในส่วนของผู้ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ของเรายังต้องปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มเติมด้วยนะครับในงานบุญต่างๆรวมทั้งงานบุญทอดกฐินนี้ด้วยนะครับต้องจำกัดผู้คนที่จะเข้าร่วมไม่เกิน100คนนะครับในขณะนี้นะครับ ไปดูของแนวทางปฏิบัติของฆราวาสที่จะเข้าร่วมในงานบุญทอดกฐินกันบ้างนะครับและอันดับแรกเลยก็คือต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้านะครับทุกครั้งที่อยู่ในงานนะครับแล้วก็เข้ารับการตรวจนะครับไข้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนที่จุดคัดกรองก่อนเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็หมั่นล้างมือนะครับด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลนะครับขณะก่อนที่จะเข้าไปร่วมงานแล้วก็ก่อนที่จะกลับบ้านด้วยนะครับแล้วก็นั่งตามจุดที่กำหนดและที่สำคัญต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เตือนเพื่อนที่เข้าไปร่วมนะครับในงานให้สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือในระหว่างอยู่ในงานด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ดำเนินการกิจกรรมงานบุญตามประเพณีต่างๆนะครับโดยเฉพาะงานบุญทอดกฐินได้อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆจากกรมควบคุมโรคนะครับที่ออกมาเตือนให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ปฏิบัติแล้วก็ดำเนินกิจกรรมตามประเพณีของเราไปได้นะครับก็เป็นข้อมูลของ สถานการณ์โรคโควิด -19 และก็การฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับลองขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่รับชมและก็รับฟังการแถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันนี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ